เมื่อคุณตัดภาพไปที่ยุค แปดสิบ ครับ Sugar Ray Leonard Marvin Hagler โธมัส เฮิร์น และโรเบร์โต ดูรัน สี่คนนี้ขึ้นเจอกันเมื่อไหร่นะฮะ แทบไม่ต้องมีการโหมโรง ไม่ต้องมีการโปรโมท ไม่ต้องมีการประชาสัมพันธ์ใดๆครับ เพราะทุกคนรู้ครับว่าเอาตายแน่ครับ ขึ้นไปแล้วซัดกันนัวเลย นี่คือมวยสนุกครับ แล้วก็ทำให้ทุกคนนั้นอยากจะเข้าไปมีส่วนร่วม อยากจะซื้อตั๋ว อยากจะเข้าไปดู ทุกครั้งที่ขึ้นชกเนี่ยนะ ตั๋วขายหมดเกลี้ยงแบบอย่างรวดเร็ว ทั้งสี่คนนั้นกลายเป็นราชาอย่างแท้จริงครับ ได้รับการติดตาม ได้รับการยอมรับ และเป็นขวัญใจของแฟนมวยทั่วโลก วันนี้เรามาไล่เรียงกันดูหน่อยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมทำให้นักชกทั้งสี่คนนั้นโด่งดังขึ้นมาพร้อมๆกัน และมันสร้างสตอรี่อันยิ่งใหญ่มากมายครับกับวงการมวยโลกเมื่อยุค แปดสิบ ครับ
Main Stand Story เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียน บายจิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียนนะครับ เหมือนเช่นเคยครับ ทางช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของเราไว้ก่อนเลยนะครับ สิ่งแรกถ้าเราจะพูดถึงมันอาจจะเป็นเรื่องของความแตกต่างครับ ตามฉายาของเขาแต่ละคนเลยครับ มือปืน หมัดหิน หมัดมหัศจรรย์ นักชกอัจฉริยะ ทั้งหมดคือฉายาของพวกเขาทั้งสี่คนครับ ซึ่งเหมือนหลุดออกมาจากโลกแฟนตาซี โลกการ์ตูนครับ แต่นี่แหละครับคือฉายาที่ทำให้พวกเขานั้นถูกยกย่องในฐานะ Fabulous Four ครับจตุรเทพแห่งยุค แปดสิบ เพราะว่าแต่ละคนนั้นมีความสามารถที่มันแตกต่างออกไปครับ คนหนึ่งคล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียว คนหนึ่งหมัดหนัก อีกคนหนึ่งช่วงชกยาวเหลือเชื่อ อีกคนนึงก็เชิงมวยสุดยอด ซึ่งถ้าได้เรียงให้มันเห็นภาพมันชัดเจนนะครับ อย่าง Sugar Ray Leonard ครับ นี่คือยอดนักชกแบบเชิงมวยสวยเหลือเกินครับ ดีกรีเหรียญทองโอลิมปิกเกมส์ หนึ่งเก้าเจ็ดหก ที่แคนาดา เทคนิคนี่คือว่องไวเป็นเลิศครับ อ่านเกมขาด อ่านสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นมวยบ็อกเซอร์ที่สามารถชกได้หลากหลายครับ แล้วก็มีความโดดเด่นแบบรอบด้าน จนถูกเรียกว่านักชกอัจฉริยะ คนต่อมาคือโรเบร์โต ดูรันครับ นักชกจากปานามา เหมือนเป็นตัวแทนของชาวปานามาที่อพยพมาใช้ชีวิตอยู่ในสหรัฐอเมริกาครับ และก็มักจะมีเรื่องของการโดนกดขี่ทั้งเรื่องของเชื้อชาติ ดังนั้นในแต่ละครั้งที่เขาขึ้นชกนะครับ มักจะได้รับความนิยมจากบรรดาชนชั้นแรงงานครับ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของความมีน้ำอดน้ำทนครับ รวมถึงความหนักหน่วงของหมัดของเขา จนถูกเรียกว่าไอ้หมัดหินจากปานามา มาวินแฮกเลอร์ครับ The Marvelous หรือไอ้หมัดมหัศจรรย์นั่นเองครับ คนคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าขวาตายซ้ายสลบครับ ของจริงเลยฮะ เดิมทีเนี่ยเป็นมวยขวาธรรมชาติครับ หมัดหนักอยู่แล้ว แต่พัฒนาครับ พัฒนาขึ้นมาจนสามารถใช้หมัดซ้ายได้ดีด้วย แล้วก็หนักหน่วงไม่แพ้กัน เมื่อคุณมีหมัดทั้งสองข้างที่มันหนักหน่วงนะครับ คู่ชกก็เตรียมตัวได้เลยครับ ห้ามประมาทแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว ส่วนคนสุดท้ายคือโทมัส เฮิร์นครับ The Hitman ครับ หรือไอ้มือปืนว่าว่านี่คือ คนที่ต่อยมันที่สุดครับเพราะตัวเองนั้นได้เปรียบในเรื่องของช่วงชกที่ยาวเหลือเกินนอกจากนี้ยังมีท่าไม้ตายการเหวี่ยงหมัดของเขานะครับมันรุนแรงมากครับซึ่งถูกเรียกว่า flicker jab คือการเปลี่ยนจากหมัดแย็บธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นหมัดน็อกได้ด้วยช่วงแขนและการเหวี่ยงที่ยาวกว่าคนอื่นซึ่งความมันเนี่ยมันก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นครับเมื่อทุกคนนั้นเริ่มต้นเดบิวต์แบบระยะเวลาไล่เลี่ยกันทำให้ทั้งสี่คนครับชกสลับคู่กันไปมาจนจับทางไม่ถูกครับว่าใครเป็นเบอร์หนึ่งกันแน่เพราะผลลัพธ์ที่มันออกมาเนี่ยมันผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะและเต็มไปด้วยเรื่องราวครับในสำคัญนะครับการชกในแต่ละไฟต์ของทั้งสี่คนเนี่ยมันดุเดือดเหลือเกินครับคือถ้าเรานึกภาพของมวยไฟต์ใหญ่ๆครับชิงแชมป์โลกเนี่ยหลายๆครั้งครับที่เราจะเห็นนักชกแต่ละคนขึ้นไปบนเวทีแล้วพยายาม save ตัวเองครับพยายามชกให้มันดูรัดกุมขึ้นเพื่อหนทางในการเป็นผู้ชนะแหละครับเพราะว่าความสำคัญของไฟต์นั้นน่ะมันมากเหลือเกินแต่เมื่อคุณตัดภาพไปที่ยุค แปดสิบ ครับสี่คนนี้ขึ้นเจอกันเมื่อไหร่นะฮะแทบไม่ต้องมีการโหมโรงไม่ต้องมีการโปรโมทไม่ต้องมีการประชาสัมพันธ์ใดๆครับเพราะทุกคนรู้ครับว่าเอาตายแน่ครับขึ้นไปแล้วซัดกันนัวเลยนี่คือมวยสนุกครับแล้วก็ทำให้ทุกคนนั้นอยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมอยากจะซื้อตั๋วอยากจะเข้าไปดูทุกครั้งที่ขึ้นชกเนี่ยนะตั๋วขายหมดเกลี้ยงแบบอย่างรวดเร็วหนึ่งในแมตช์ที่ตอกย้ำความดุเดือดนะครับก็คือการเจอกันระหว่างมาร์วินแฮกเลอร์กับโทมัสเฮิร์นก่อนชกก็มีสงครามน้ำลายเกิดขึ้นมากมายครับแต่ความมันเมื่อทั้งสองคนอยู่บนเวทีนั้นสุดๆจริงๆครับไฟต์นั้นนะครับมีการถ่ายทอดสดไปยังสถานีโทรทัศน์มากกว่าหกร้อยสถานีและทุกคนได้เห็นกับตาครับว่าแม้ว่าแฮกเลอร์เนี่ยตามปกติแล้วนะฮะสไตล์การชกของเขาคือดูลู่ทางก่อนแล้วก็ดักชกครับใช้ความหนักหน่วงของหมัดตัวเองเนี่ยเข้าสู้แต่กับไฟต์นั้นภาพมันเปลี่ยนครับระฆังยกแรกดังขึ้นเป้งครับแฮกเลอร์เดินเลยครับเดินตัดเวทีตามถนัดแล้วก็ออกหมัดรัวเลยครับเดินแบบไม่เกรงกลัวความเสียเปรียบในช่วงชกที่โทมัสเฮิร์นนั้นแขนยาวกว่าแล้วไฟต์วันนั้นครับชกกันแค่แปดนาทีไม่ถึงสามยกครับแต่มันเป็นการแลกหมัดกันแบบรัวๆครับชนิดที่ทุกคนห้ามกระพริบตาแล้วแฮกเลอร์ก็ชนะน็อกได้ไฟต์นั้นถูกยกย่องครับว่าเป็นความดุเดือดแห่งความทรงจำเลยครับมันไม่เหมือนแค่เราไปดูมวยชิงแชมป์โลกครับแต่มันเหมือนเป็นการอาละวาดของปีศาจสองตนครับที่ขึ้นมาแล้วเหวี่ยงหมัดใส่กันแล้วก็อย่างที่บอกครับนอกจากความดุเดือดแล้วทั้งสี่คนยังต่อสู้กันแบบถึงพริกถึงขิงครับเราไม่สามารถพูดได้เลยครับว่าใครคือเบอร์หนึ่งตัวจริงเพราะคนนี้ชนะคนนี้อาจแต่กลับไปแพ้คนนั้นเหมือนเป็นงูกินหางครับการผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะเนี่ยแหละครับมันเลยทำให้ story ของวงการมวยเนี่ยเข้มข้นมากขึ้นเร้าใจอยู่ตลอดเวลาในยุคของพวกเขา Fab Four ตัวอย่างสักไฟต์ก็ได้ครับเป็นการชกระหว่าง Sugar Ray Leonard ครับเจอกับโรเบร์โต ดูรันไฟต์นั้นเหมือนแบ่งเป็นสองฝั่งครับฝั่งอเมริกาก็ถือหางเลียวนาร์ดอยู่แล้วครับนี่คือนักชกเหรียญทองโอลิมปิกของพวกเขาส่วนฝั่งของชนชั้นแรงงานครับก็ถือหางฝั่งของดูรันครับเพราะนี่คือนักสู้เพื่อชีวิตตัวจริงแน่นอนครับก่อนชกเนี่ยเรียวนาร์ดก็ถูกยกย่องในเรื่องของความอัจฉริยะยังไม่แพ้ใครนะฮะแต่พอขึ้นเวทีแล้วครับมวยรองอย่างดูรันเนี่ยโอ้โหทนทายาทเหลือเกินครับสู้จนแบบศักดิ์ศรีค้ำคอครับตอบโต้ดุเดือดสมฉายาไอ้หมัดหินและไอ้คางเหล็กครับสุดท้ายครบสิบห้ายกเลียวนาร์ดได้ลิ้มรสความพ่ายแพ้เป็นครั้งแรกและไฟต์นั้นนะครับถูกขนานนามว่าเป็น The Blow in Montreal นอกจากนี้ครับยังมีไฟต์ระหว่างเลียวนาร์ดกับเฮิร์นส์อีกครับต่างฝ่ายต่างเดินหน้าเข้าใส่กันแม้ว่าสุดท้ายแล้วเลียวนาร์ดจะเป็นผู้ชนะนะครับโดยการชนะ ที เค โอ ในยกสิบสี่จากกำหนดสิบห้ายกนะครับแต่เขาบอกว่าเป็นชัยชนะที่ ยอมรับก็ว่าเกือบตาย Sugar Ray Leonard เปิดเผยหลังจากไฟนั้นครับบอกว่าเคยคุยกับมูฮัมหมัดอาลีครับแล้วอาลีก็เล่าให้ฟังครับว่าไฟที่ที่มันหนักหน่วงที่สุดสำหรับเขาเนี่ยก็คือการต่อยกับโจเฟรเซียเลโอนาร์ดบอกว่าอาลีเล่าให้ฟังครับว่าเรฉันเกือบตายเลยนะจะบอกให้ในไฟนั้นเนี่ยที่เจอกับโจเฟรเซียเลโอนาร์ดบอกตอนแรกก็ไม่เข้าใจครับว่าอุ้ยจริงเหรอระดับอาลีเนี่ยนะมีไฟมันเกือบตายด้วยแต่พอผ่านพ้นในการเจอกับโทมัสเฮิร์นนะครับเลโอนาร์ดบอกอ๋อรู้แล้วครับว่าเกือบตายมันเป็นยังไงเขาบอกว่าพลังงานในตัวเนี่ยฮะแทบหมดสิ้นครับผ่านไปยกที่สิบสองนะครับเขายอมรับเลยครับว่าน่าจะแพ้แล้วเพราะคะแนนเนี่ยตามหลังแต่เหลือสามยกสุดท้ายเนี่ยแหละครับต้องพยายามงัดทุกอย่างครับพลังกายพลังใจพลังจิตพลังทุกอย่างครับมันเป็นก๊อกสุดท้ายครับที่เขาเดินหน้าลุยเข้าใส่แล้วก็ชนะสำเร็จแต่ชนะแบบเกือบตายครับช่วงเวลาความยิ่งใหญ่ของกลุ่มแชมป์โลกรุ่นมิดเดิลเวทนะครับซึ่งเก่งกาจเทียบเท่ากันทั้งสี่คนเวลาผ่านไปมันก็เริ่มจางหายลงครับแต่แฟนมวยยังคงจำฝังใจครับจดจำได้ดีครับความรู้สึกนึกคิดภาพในวันนั้นครับแล้วว่ากันว่าไอสถานการณ์ตรงนั้นครับการที่เราได้เห็นนักมวยสี่คนเติบโตขึ้นมาพร้อมๆกันและเป็นผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่คนเนี่ยมันอาจจะหายากขึ้นเพราะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเหตุผลหลักๆก็คือแน่นอนครับความเก่งกาจของนักมวยที่แจ้งเกิดขึ้นมาพร้อมกันถึงสี่คนสไตล์การชกที่มันดุเดือดเร้าใจเหลือเกินแต่อีกหนึ่งเรื่องคือเหตุผลของเรื่องของการถ่ายทอดสดครับ Sugar Ray Leonard ยอมรับว่าในยุคที่กลุ่มจตุรเทพหรือว่ากลุ่มของพวกเขาเนี่ยโด่งดังขึ้นมายุค แปดสิบ เนี่ยแฟนมวยเข้าถึงได้ง่ายกว่าครับผิดกับยุคสมัยใหม่ยุคปัจจุบันครับที่มีการขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดแบบ Pay per view ซึ่งอย่างที่ทราบครับว่ายุค แปดสิบ เนี่ยชกแต่ละครั้งถ่ายทอดสดไปทั่วโลกครับหลายร้อยสถานีผู้คนดูได้ง่ายครับทางช่องทางปกติทำให้ทุกคนได้เห็นครับว่าเออคนนี้เก่งยังไงคนนี้น็อกยังไงคนนี้ชนะยังไงรู้ที่มาที่ไปได้เห็นกับตาตัวเองแต่กับยุคนี้เนี่ยลิขสิทธิ์ตกอยู่กับนายทุนรายใหญ่ครับถ้าอยากดูมวยแบบมวยแม่เหล็กนะฮะคุณก็ต้องจ่ายเงินครับเพื่อเข้าชมซึ่งก็ไม่ใช่ราคาถูกๆมันเหมือนเป็นการคัดกรองหรือปิดกั้นชั้นแรกครับที่สำคัญคือเมื่อเข้าถึงได้ยากคนที่ยังไม่เคยดูครับมันก็จะมีคำถามว่าทำไมฉันต้องจ่ายเงินเพื่อดูมวยคู่นี้ด้วยแต่กับยุคก่อนเนี่ยฟรีทีวีทุกอย่างเข้าถึงหมดคนจะได้เห็นก่อนครับว่าอ๋อเก่งอย่างนี้ไงโดดเด่นแบบนี้ไงยิ่งใหญ่แบบนี้ไงมันจึงกระจายไปทั่วโลกได้ง่ายกว่านั่นคือเหตุผลหลักๆที่ทำให้ความคลาสสิกในมวยยุคก่อนเนี่ยนะฮะมันโดดเด่นมากกว่ายุคปัจจุบันอย่างไรก็ตามครับโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแม้ว่ายุคนี้เนี่ยความนิยมของมวยสากลจะลดลงไปบ้างครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่ครับแต่สุดท้ายสิ่งที่มันจะทำให้ความยิ่งใหญ่ของการมวยกลับมาเราก็สามารถเอาผลงานจากทั้งสี่คนนี้นะจตุรเทพในยุค แปดสิบ เนี่ยเป็นกรณีศึกษาได้นะครับพวกเขามีอะไรกันบ้างสไตล์การชกที่มันโดดเด่นครับบุคลิกที่แตกต่างและจังหวะเวลาที่มันเหมาะสมที่สำคัญครับเมื่อขึ้นชกเมื่อไหร่ก็ตามต้องชกให้สนุกครับเอาชนะใจแฟนมวยให้ได้เอาให้ทุกคนนั้นแบบจำติดตาตรึงใจเลยครับว่าโอ้โหไฟนี่มันสุดยอดจริงๆและต้องกลับมาดูอีกครั้งให้ได้นอกจากนี้กลุ่มนายทุนก็คงจะต้องทำให้มวยนั้นเข้าถึงคนดูได้ง่ายขึ้นครับไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามแต่ต้องให้แฟนๆนั้นเข้ามาสัมผัสหรืออย่างน้อยครับเข้ามาได้เห็นได้ดูก่อนว่าทำไมฉันต้องเสียเงินจ่ายเงินเพื่อดูมวยคู่นี้ด้วยมันเหมือนเป็นการโปรโมทขั้นต้นอย่างหนึ่งครับและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือชกและต้องสนุกเนี่ยแหละครับถ้าคุณสามารถสร้างมวยที่ตอบโจทย์ได้ทุกเรื่องรอบด้านนะฮะความดุเดือดความสนุกมีเรื่องราวที่น่าติดตามมันก็ไม่ต่างอะไรจากภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งครับที่ชนะใจคนดูไปแล้วนะครับต่อให้ มีภาคใหม่มาอีกเรื่อยๆนะฮะความนิยมก็ยังอยู่ครับเคสศึกษากับยอดมวยแห่งยุค แปดสิบ ครับผมรู้ครับว่ามันอาจจะเปรียบเทียบในต่างบริบทกันไปครับแต่อย่างน้อยครับถ้าเราหลับตาและนึกภาพตามนะฮะเลโอนาร์ด เฮิร์นส์ ดูรัน แฮกเลอร์ ยิ่งใหญ่จริงๆครับยิ่งใหญ่จนเรารู้สึกว่าไม่น่าจะมีใครหรือกลุ่มคนไหนครับที่จะก้าวขึ้นมาถึงจุดที่พวกเขายืนอยู่ได้แฟบโฟจตุรเทพครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับแฟนๆมวยยุค แปดสิบ ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคงทันใครเป็นแฟนใครบ้างนะฮะแฟนเฮิร์นแฟนแฮกเลอร์แฟนดูรันแฟนเลโอนาร์ดคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับแล้วก็ฝากติดตามช่องทางของเราเหมือนเดิมนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกดให้หมดเลยครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับเรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับสนุกไม่แพ้กันนะครับลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับช่องทางพอดแคสต์อ๋อมีด้วยนะครับทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ